ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล เอ็น บี เอ ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่เป็นการชักจูงในการลงทุน เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีไม่ควรรับชม จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ห้ามเล่นตามเด็ดขาด เด็กๆ ควรได้รับคำแนะนำนะครับ
มาพบกันแล้วนะครับกับทีเด็ดจานเจ ดับเบิลยู เอ็น บี เอ เฮทุกวันครับอยู่กับผมเช่นเคย ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้มาคุยก่อนเกมวิเคราะห์บาสเกตบอลหญิงของสหรัฐอเมริกาเช้าวันพุธครับ ในวันนี้ลงสนามทั้งหมดถึง ห้า คู่ครับ และ สอง คู่ที่หยิบยกมาวิเคราะห์หน้าช่องจาน เจ เอ็น บี เอ วันนี้ครับ คู่แรกทีมแกร่งอย่างนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ทีมอันดับหนึ่งในสายตะวันออกเจอกับ Indiana ฟีเวอร์ เจ็ดโมงเช้าครับและถัดมาตอน เก้าโมงตรงครับ Las Vegas เอชดวลกับ Atlanta Dream ก่อนไปวิเคราะห์ สอง คู่นี้ครับ สรุปผลงานหน้าช่องเมื่อเช้านี้ครับ ก็มาหนึ่งแล้วก็ยกไปหนึ่งครับ โดยที่คู่แรกครับ การพบกันระหว่างมาเรียนฮามเจอกับทางด้าน เอฟ ซี ฮาก้าของฟินแลนด์ครับ โดยคู่นี้ผมให้เลือกยืนฝั่งทีมเยือนฮาก้าครับ วันนี้ไม่น่าแพ้ครับ ก็มีราคาเปิดอยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์ แล้วก็ปอปอครับ แต่สุดท้ายครับก็เสมอแบ่งแต้มกันไปครับ จบด้วยประตู หนึ่งต่อหนึ่งครับ โดยฮาก้ามีโอกาสชนะครับ เพราะสามารถขึ้นนำได้ก่อนตั้งแต่นาทีที่ แปด จากฝีเท้าของไซมอนลินโฮมครับ แต่สุดท้ายมาพลาดท่าในนาทีที่ ห้าสิบเจ็ด ครับ ก็โดนทางด้านเคดูเบ้อาเดโดยินครับ ยิงตีเสมอให้กับมาเรียนฮามเจ้าบ้านเสมอกัน หนึ่งหนึ่ง คู่แรกก็ยกครับ แต่คู่ที่สองก็ไม่มีปัญหาครับ การพบกันระหว่างทางด้านนอร์โคปิ้งครับกับเวอร์นาโม โดยคู่นี้ผมให้เลือกยืนฝั่งสกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า แล้วก็หวานเจี๊ยบครับ จบด้วยสกอร์ สามหนึ่ง นอร์โคปิ้งเจ้าบ้านถล่มได้ครับ สกอร์รวมอยู่ที่ สี่ หวานเจี๊ยบ ไปที่การวิเคราะห์ในคู่แรกครับ การพบกันระหว่างทางด้านนิวยอร์กลิเบอร์ตี้เจอกับ Indiana ฟีเวอร์ โดยนิวยอร์กลิเบอร์ตี้ครับวันนี้นำโดยซาบีนาโยเนสกูครับแชมป์ยิง สาม คะแนนครับ เสริมด้วยนาตาชาคราวบรินนาสจวต เลียนี่ไฟบิช แล้วก็เอ็นยาร่าซาบาลี ส่วน Indiana ฟีเวอร์ครับวันนี้จะไม่มีเครนตินคลาร์กสาวสวยซุปตาประจำทีมครับ โดยวันนี้ทางด้าน Indiana ฟีเวอร์จะนำโดยการ์ดตัวเก่งอย่างเคลซี่มิเชลครับกับอาริยาบอสตันตัวเซนเตอร์ เสริมด้วยนาตาชาคลาวในตำแหน่ง Power Forward ครับ แล้วก็ยังได้เล็กซี่ฮอลครับกับทางด้านอาริแมคโดนัลเป็นตัวสร้าง play เปิดเกมครับ แต่ถ้าเทียบผู้เล่นกันแล้ววันนี้นิวยอร์กลิเบอร์ตี้ค่อนข้างจะเป็นต่อพอสมควรครับ เนื่องจาก Indiana ฟีเวอร์ไม่มีเครนตินคลาร์กครับ โดยในวันนี้ครับทุกสำนักมองว่าลิเบอร์ตี้เป็นต่อประมาณ สิบเอ็ด สิบสอง แต้มค่อนข้างเสี่ยงครับ แต่ในเรื่องราวของสกอร์ต่ำ หนึ่งร้อยหกสิบห้า ที่เปิดมาวันนี้ครับ ผมมองว่าไม่น่าจะถึงครับ เนื่องจากฟีเวอร์ไม่มีเครนตินคลาร์กวันนี้กัดฟันยืนฝั่งต่ำดีกว่า โดยหนึ่งคู่เป็นการพบกันระหว่างทีมดังอย่าง Las Vegas Edge ครับดวลกับ Atlanta Dream คู่นี้น่าจะสูสีอย่างแน่นอนครับ โดยเจ้าบ้านลาสเวกัสนำโดยแจ็คกี้ยังครับ เจเวลลอย เชลซีเกรย์ นาริซาสมิธตัวใหม่ครับ แล้วก็ เอ เจ วิลสัน Offensive Rating ของลาสเวกัสซีซั่นนี้ แปดสิบจุดหก แต้มต่อเกมครับ แต่เสียสกอร์ถึง แปดสิบสองจุดหนึ่ง ส่วน Atlanta Dream ครับนำโดยอลิชาเกรย์ จอร์ดิน แคนาดา มายาคาเวลครับ เบรียนาโจนส์ในตำแหน่งชุดผู้เล่นคุมใต้แป้นครับ ร่วมกับบริตนี่กรินเนอร์ตำแหน่งเซนเตอร์ โดย Atlanta Dream ครับตอนนี้รั้งอันดับ สอง ในสายตะวันออกครับ ชนะ สิบสาม แพ้ เก้า ส่วนลาสเวกัสชนะ สิบเอ็ด แพ้ สิบเอ็ด Offensive Rating ของ Atlanta Dream ไม่ธรรมดาครับ แปดสิบสามจุดแปด ดีกว่า H ด้วยซ้ำครับ แม้เกมนี้ทุกสำนักจะมองว่า Atlanta Dream เป็นรองลาสเวกัสอยู่ สอง แต้มก็ตามครับ แต่วันนี้ผมเห็นต่างครับ คิดว่ามิติเกมรุกเกมรับของ Atlanta Dream น่าจะลงตัวกว่า ผู้เล่นในซีซั่นนี้ก็ถือว่าเข้าฝักเข้าฟอร์มมากกว่า กัดฟันเลือกมวยรอง Atlanta Dream ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า ให้ไว้ สอง คู่ คู่แรกไปสกอร์ต่ำ หนึ่งร้อยหกสิบห้า Indiana Fever กับ Liberty ครับ ส่วนอีกหนึ่งคู่ครับก็ค่อนข้างยากครับ แต่ถ้าเลือกขอไปทางด้าน Atlanta Dream ทีมเยือนมากกว่า ซีซั่นนี้ครับมีทีมเวิร์กที่ดีกว่าลาสเวกัสครับ โดยในวันนี้ครับ Atlanta Dream เป็นรองอยู่ สอง แต้มคิดว่าน่าจะบุกมาสู้ได้ดีไม่ดีอาจจะชนะได้ด้วยซ้ำครับ และนี่เป็น สอง คู่หน้าช่องจานเจนบีวันนี้ครับ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้
ครบเครื่องเรื่องความมันดุดันไม่เกรงใจใคร กลุ่มวิเคราะห์บาสเกตบอล NBA ทุกคู่ทุกเกมทุกควอเตอร์ สามารถแอดไลน์ได้ที่ @nba สองสองสอง ครับ อย่าลืมนะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะฮะ @nba สองสองสอง ครับ แล้วพบกันใหม่ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ